วันนี้ PAKDEE channel จะพาทุกคนไปเที่ยวหัวหิน
โอ้เหนื่อย มืดแล้ว
วู้ฮู้
ไม่มีอะไรเลยก็มีบรรยากาศถ้ำด้วย
ทริปเที่ยวที่เราสนุกกันเองอะนะ
เฮ้ยไม่พูดดิ
เขาได้ไปร่วมกับเพื่อนพ้องของเขาอีกมากมาย ทั้งสายฮาสายกิน สายแลบ สายตลอดเลย จะพกความสนุกสนานมามากขนาดไหน ไปชมกันเลยยาฮู
ก็เท่านี้ถ้าห้าคนก็ก็ save งบไปเยอะเหมือนกันเพราะว่าเราไปคนไปคันเดียว <laughs> ใช่ถ้าห้าคนมานั่งคันเดียวได้เออ
ห้าคนคันเดียวใช่ไหม คันกูไปใช่ปะคันกูไปแล้วให้เต็มมันขับ
อืม
คำนวณนะถ้าสมมติคัน ถ้าสมมติว่ามันไปไม่ครบกันแปดคนนี่รวมไปกันเต็มๆอ่ะสามพันแน่นอนมี
แล้วประกันนะมีประกันอะไรปะไม่มีใช่ไหม
เอ่อมีประกันแต่ประกันมันได้คืนอยู่แล้วไง
อ๋อโอเค
มีมีรถยนต์กันกี่คัน
มีสองมั้ง
สองเออถ้ารวม
ไปจะไปทริปนะครับ ก็อย่างที่ ทุกคนทราบนะฮะว่าเวลาเราจะไปที่ไหนสักที่นะเวลาเพื่อนจะไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้ไป
<laughs> ปกติเราต้องปุ๊บปั๊บทัวร์
อ่าแต่เราก็เลยต้องถ่ายคลิปเป็นเป็นหลักฐานไว้ว่าไอ้เหี้ยถ้าใครไม่ไปเนี่ยเดี๋ยวกูไปถ่ายคนเดียว
อันนี้คือตอนนี้กำลังติดต่อที่พักอีกที่หนึ่งเพราะว่า
กำลังติดต่อที่พักเดี๋ยวที่เนี่ยเดี๋ยวค่อยบอกดีกว่าเรายังไม่ได้นอนว่าเราจะไปที่ไหนกัน
ใช่เพราะตอนแรกที่เราคุยไว้อีกที่หนึ่งอ่ะมันเกินงบไปบานบานไปเยอะมาก
ใช่พอพอพอคุยคุยกันแล้วก็ไม่ได้ไปอ่ะสรุปงี้ดีกว่าคุยอีกที่หนึ่งอ่า
เออไม่ได้ไปที่นั่นแต่ว่าไปอีกที่หนึ่งเออ
เราจะไปที่ไหนเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปดูกันเดี๋ยวหลังจากนี้ค่อยไปดูกันโอเค
ก็สวัสดีทุกท่านนะฮะ
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวมึงโหอย่างไหนอยู่ๆก็โหอ่ะ
ใส่รองเท้าอยู่
เอออันนี้เป็นทริปนะจ๊ะเราควรมีรายการทริปไหม
แตกทอง
<laughs> ก็จริงๆวันนี้เรานัดกันว่าจะไปหัวหินนะครับก็นัดไว้กี่โมงตามตารางคือนัดเจ็ดโมงเออ
ตามจริงประมาณเจ็ดโมงประมาณนี้ไม่เราไม่อยากให้เลทมากไงเพราะว่า request เราเยอะเวลาเราไปแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ
เออ ใช่ใช่ ตอนแรกเจ็ดโมงครึ่งเนี่ยคือเวลาเนี่ยคือล้อต้องหมุนแล้ว
แต่ว่าเรารอสองคน
อ่ารออีกสองนอนะฮะก็คือ
คือตากล้องเรานะครับก็เรายืมมือตากล้องบีเบ Channel มาหน่อยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะครับผม
Big Bear Channel ใช่เพราะว่าวันนี้เลทหน่อยเพราะว่าฝนตกด้วยร้อยวันพันปีไม่ตก
ใช่ใช่ใช่วันนี้เป็นวันที่สิบเจ็ดตุลาวันอาทิตย์นะครับก็จำเอาไว้นะครับทุกคนน่าจะรู้ว่ามันตกตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้วก็ตอนเช้ามาเนี่ยเราก็คุยกันละหาสี่ห้าวันแม่งไม่ตกเลยเกิดมาตกวันเราจะไปถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมดูนี่แหละครับไปไปเดี๋ยวเราไปไปดูอย่างอื่นกันดีกว่านะครับสิ่งที่น่าสนใจบ๊ายบาย
เออ เออ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้อาจจะแปลกหน้าแปลกตาไปหน่อยนะ เปิดคนเดียว เราต้องขับรถไปรับไอ้พวกพวกคนไม่ดีอ่ะพูดยากจังเลยไม่รู้พูดยังไงเนาะเช้าวันสดใสฝนก็ตกไม่ได้ขับนานด้วยใช่ไหมเนี่ยอ๋อโอเคล้อหมุนครับพร้อมเดินทาง ไปกันเลยอันนี้เป็นรถพ่อผมเองนะปกติไม่ใช่รถผมเองผม ไม่ได้ขับรถยนต์บ่อยขนาดนั้น ช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้เนาะ ทำอะไรก็ยากไปหมดวันนี้นะเราจะไปเที่ยวกันนะครับผมดีผมนอนมาเต็มอิ่มเลยไม่ค่อยง่วงเท่าไหร่ ตอนนี้เราใกล้ถึงแล้วนะครับผมไม่ถึงที่หมายนะถึงไอ้ที่ไปรับไอ้พวกนี้ไอ้พวกไอ้พวกเหี้ยเนี่ยเราตัดภาพไปตอนที่มันนั่งในรถเลยแล้วกันเนาะไป
นะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่
ปตท
ตอนนี้เราไปที่สถานท้ายนะครับ อย่างที่ต้นคลิปเลย
อ๋อพูดดังหน่อย
ดังหน่อยเป็นไง
ไม่ใช่เพิ่มเสียง
อ๋อตอนแรกเราจะไปที่ศาลศาลบรรท้ายนรสิงห์แต่ว่าฝนมันตก
สารพันท้าย โดนสิง ใช่ก็เลยไม่ได้แวะแวะกินข้าวก่อน
ว่า เออเราก็เลยเลยมาซะเลย
อ่าเลยมา
เลยแล้วเลยแล้วก็แวะกินข้าวก่อนครับมากินข้าวว่าหลายๆคนน่าเนี่ยหิวกันแล้วนะในรถนะ
เออเพราะว่าข้าวเช้ายังไม่มีใครได้กินกันเลย คือระหว่างระหว่างนี้ถ่ายก็คือตากล้องก็กินไปด้วย
เออ
เราก็ปรุงไปด้วย
เออเดี๋ยวดูว่าต่อไปเราจะไปไหนกันดีกว่าว่าว่ามันจะได้ไปหรือเปล่า
ใช่ อาจจะได้แวะแหละ
เออเพราะว่าช่วงมรสุมมันเริ่มไปแล้วนะเดี๋ยวเราเราน่าจะตามมรสุมไป
น่าจะแวะสักพักนึง อ่า
เออนะครับเดี๋ยวตัดภาพไปที่ตรงนู้นเลยดีกว่า
โอเคไป เราก็มาถึงกันที่
เอ้าคุณพามา
ลืมว่า
ถ้ำเขาย้อยถ้ำเขาย้อย
อ่า ถ้ำเขาย้อยนะครับก็อยู่จังหวัดเพชรบุรีนะใครใครอยากมาก็คือเข้าจังหวัดมานิดนึงอ่ะป้ายจังหวัดยินดีต้อนรับอ่ะเข้ามานิดนึง
ใช่ใช่ถึงแล้ว
เออก็ถึงแล้วเข้าซ้ายมือเข้าซอยมาหน่อยนึงคิดได้ว่าเราเคยมาทำงานตรงนี้
ใช่ใช่ใช่มาทำงานตรงนี้
แล้วคือตรงเนี้ยคือความ
สคูลทัวร์
เออคือความพีคก็คืออะไรนะทุกคนถือปืนเข้ามาตั้งแต่หน้าปากซอยเลยนะหน้าปากซอยเข้ามาปุ๊บแม่งถือปืนกูตกใจหมดเลย
ใช่ใช่
นึกว่าค่ายทหาร
ด้วย
ถ้าถ้าถ้าคนแบบว่าเออไม่รู้แบบว่าเออว่ามันจะถึงหรือยังก็ลองดูข้างทางว่าส่วนมากเขาจะถือแบบปืนแบบบีบีกันนะเพื่อที่จะยิงลิง
เออ เออ
เพราะลิงเยอะมากนะครับที่นี่
คือแต่เขาไม่ได้ยิงโดนตัวลิงนะ
ใช่ไม่ได้ไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงโดนตัวลิง
คือยิงไล่แป๊บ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 ไป
อ่ายิงยิงเพื่อแบบไล่ให้เขารู้เฉยๆเดี๋ยวเราจะขึ้นไป
ไปไหว้พระพุทธไสยญาติวังมัจฉาเดี๋ยวเนี่ยเราจะพยายามเดินให้ทั่วตากล้องก็ระวังนิดนึงนะระวังลิงเอาไปมึงอย่าเอากล้องกูไปฟาดลิงนะ
ใช่ใช่ เออเออ ถ้าคลิปนี้ไม่ได้ลงก็กล้องไปอยู่กับลิงแล้วนะ
ก็คือกล้องหายไปแล้ว
<laughs> ไปดีกว่าครับเดี๋ยวเรา
โอเคเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆก็ได้
ไปจัดไป
ไปตากล้องนับเลยครับ เรื่องยังเหี้ย นี่เราก็เดินขึ้นมา <laughs> จากอินเสิร์ตเมื่อกี้เลยมึงโดย คือแม่งสูงมากไม่คิดว่าแม่งจะสูงขนาดนี้เพราะครั้งที่แล้วมาเราไม่ได้ขึ้น
ที่ที่เราถอดหน้ากากเพราะว่าเราอยู่กันแค่นี้ไง
เออเราอยู่กันแค่นี้
จำไว้
ไม่มีใคร
ก็ขออนุญาตถอดนิดนึงถึงแล้วถ้ำสวรรค์ที่แรกของเราแล้วจริงๆทางแม่งยังคือยังอีกไกลเลยนะเดินไปดูถ้ำหน่อยสิ
อย่าหาทำ
เฮียปอนลงไปดิ
กูใส่ตะเล็
ลงว่าลงว่าเหมือนนรกเลยสัตว์ ลงได้ใช่ผมวะ
ได้มีบันไดต่อข้างล่าง
ข้างล่าง
เขาอาจจะให้เจ้าหน้าที่ก็ได้เนี่ยโอ้แล้วเดี๋ยวกูต้องขึ้นมาทางนี้
มืดมากอะต้องเปิดแฟลช
มืด
เป็นไงบอกคุณด้วย
มืดพอละเหนื่อยมึงดูดิมันมืดแล้ว
เอากล้องไปดู
ลึกเลยไม่มีอะไรเลยก็มีบรรยากาศถ้ำนะฮะเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราต้องปีนขึ้นมาอีกเหนื่อย
ไปไป
เก็บแรงไว้ดีกว่า
ผมว่ากินลึกมากเลยนะ
ลงไปแล้วมันเป็นทางแคบแล้วอ่ะก็เลยไม่อยากเข้าไป
แคบลงไปใช่ไหมบันไดชั้นนั้นนะเออตามจริงนะถ้าใครอยากสัมผัสอารมณ์แบบว่าหมูป่านะ
ใช่ <laughs> ลองลองลงไปถ้ำนั้นอาจจะเป็นใจเป็นจริง
จะชื่อว่าถ้าเดินขึ้นมานิดหนึ่งจะมีชื่อถ้ำถ้ำสวรรค์
ถ้ำสวรรค์
นะครับก็ลอง
ก็ไม่นะเดินขึ้นมาสูงพอสมควรนะ
ก็ลองลงไปแล้วไม่รู้ว่าเขาลงกันหรือเปล่านะแต่ว่าน่าจะลงได้
ใช่มีบันไดก็น่าจะลงได้
ใครเคยลงก็คอมเมนต์บอกได้
ตอนแรกว่าจะพาไปหลายๆที่กูว่าพอ เป็นไงบ้างครับคุณเกตครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ข้างล่างของถ้ำน่าจะข้างล่างนะเพราะว่าเมื่อกี้ข้างบนเราเห็นว่าคนปีนเขากันนะครับ
ใช่ใช่ใช่ เออ
อันนี้ก็ลึกอยู่นะครับอย่างที่เราเห็นพยายามจะพาให้ไปทั่วๆเนาะแต่ใครมาช่วงแบบเออหน้าฝนนี้ก็จะร้อนชื้นหน่อยฮะ
เออ ไม่ถึงกับร้อนมากนะจริงๆมันมีลมเข้ามาเรื่อย
ใช่แต่ที่นี่สวยสวยนะครับก็มีก็เนี่ยจะมีตรงเป็นหินเขาเรียก
ๆเท่าที่คิดน่าจะเป็นความเชื่อแบบตั้งขึ้นมาเป็น คือ ยังไงอะเหมือนคนเราอะมาจากสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยเออเป็นจุดสามเหลี่ยมขึ้นมา
อืม เหรอ
อันนี้เดาๆเอา
อ่ะ
เวลาเห็นท่านั่งสมาธิอันนี้ก็คือมีสามเหลี่ยม
อื
เออ
ม
อันนี้ก็คือเหมือนตั้งเป็นสามเหลี่ยมเพื่ออะไรสักอย่างเอออันนี้ไม่ชัวร์นะ
ตั้งให้คล้ายๆอ่า อ๋อก็ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ได้นะครับใครรู้ก็คอมเมนต์ได้ครับใครเคยมาก็หรือว่าใครไม่เคยมาก็มาตรงนี้
เออ อยากลองตามมาก็ได้นะเหนื่อยหน่อยนิดนึง
ใช่ครับก็เดินลงลงมาเรื่อยๆเลยครับไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเดินตามหินตามหินที่แบบว่าลงลงไปได้อะลงไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปดูเขาจะลงไปอีกว่านะ
นะ ลองดู นี่ระวังลื่นนิดนึง
วันนี้ลื่นเลยนะ
อันนี้หนักเลยนะ
โอ้ลงไปไม่ได้แล้วจริง หลังจากนี้ลงไปไม่ได้
สั้นละ
ก็คือใครมาเที่ยวก็เราอยากให้อนุรักษ์กันนิดนึงนะก็พยายามอย่าเอามือบอลไปขีดเขียนอะไร
จะไปทำตาม
เออรักนะเนี่ยมึงอยากมึงอยากบอกรักใครมึงไปเขียนนู่นเขียนบนหัวพ่อ
ก็จะพอเห็นนะครับว่าเออเนี่ยจะมีแบบรูปแบบเนี้ยมาเรื่อยๆนะฮะก็เอาจริงๆก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะอนุรักษ์ธรรมชาติไว้ดีกว่านะก็ถ้าแบบมาอยากให้ธรรมชาติยังอยู่แบบเดิมหรือสวยแบบเดิมเนี่ยเราก็ควรจะ
เออ
อนุรักษ์เอาไว้
เดี๋ยวเรา วาร์ปไปเจอกันข้างหน้าอีกทีแล้วกัน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูจากนี้แล้วว่าจะเป็นยังไงนะครับไป
โอเค ไป
แล้วตรงนี้เราก็ขึ้นมาตรงที่พระพุทธ
อ่าตรงกลางที่เมื่อกี้เราเปิดอ่า
เป็นจุด checkpoint ถ้าใครจอดรถเข้ามาก็คือมีบันไดตรงนี้ขึ้นมาเลย
อ่า
ก็ขึ้นมากราบไหว้กันได้แล้วก็ไปดูกันนะว่าเราจะไปที่ต่อไปตรงไหนเพราะว่าตรงนี้เรามากราบกราบสักการะก็สุดท้ายแล้วนะ
อ่าเป็นสิริมงคลก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปจุดต่อไป
ก็เดี๋ยวไปดูกันต่อไปนะครับ
ไปที่ต่อไปเลยแล้วกันครับไป
ตอนนี้เราก็อยู่ที่เอ่อ
ณโรงนาคาเฟ่นะฮะ
นาลงนาคาเฟ่นะก็ไกลออกมาจากจากจากที่เขาย้อยประมาณครึ่งชั่วโมงนะมาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ถึงตรงนาลงนาแล้วไม่ใกล้ไม่ไกลครับก็ขี่เข้ามาไม่ลึกมาก
ใช่ ใช่ แต่ก็หลุดออกจากเส้นเส้นหลักนิดนึงเข้ามา
ใช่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 ธรรมชาติดีนะตรงเนี้ยแต่ยังไม่ได้เข้าไปนะครับเดี๋ยวลองไปหาอะไรทานแล้วก็เดี๋ยวรีวิวให้ดูว่าเออโอเคหรือเปล่านะ
เออ เออ แล้วแล้วเราก็เดินมากันสู่ท้องนา
อ้าวนี่ท้องนาครับ
เออท้องนา
เออตอนนี้เราก็อยู่ตรงทุ่งนาแล้วนะครับก็เป็นที่ของเอ่ออะไร
ฮะ ณโรงนา
ณโรงนาของเขานะครับเออก็ตามตามชื่อนะทุกคน
ตามชื่อแม่งคือโรงนาจริงๆเว้ย
ของกินของเขานะก็คงจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะเดี๋ยวมาลองชิมกันครับอร่อยมากถ้าแบบว่าไม่ได้คิดอะไรมากแล้วมากินนะหุ้ยอร่อยจริงนะ
อร่อยแล้วก็ราคาไม่แพงนะ
ใช่เป็นข้าวไข่เจียวเป็นน้ำหรืออะไร
แค่เพื่อน เออเบอร์เกอร์ก็อร่อย
เบอร์เกอร์อร่อยจัดเลยเราก็ต้องลองลองมาชิมดูนะครับที่นี่แล้วก็วิวดีด้วยถ้าลองไปรอบๆติดเค็มไปนิดนึงนะ
เออ เออรสเค็มหน่อย ติดเค็มไปนิดนึงโดยรวมอ่ะดีบรรยากาศดีเนี่ยเดี๋ยวถ่ายให้ดู
โดยรวมดีใช่ ประมาณนี้ครับ
รอบๆนะฮะ ก็คือซื้อข้างในก็สามารถ
เออเดินออกมานั่งกินตรงนี้ก็ได้แต่เออเก็บจานอะไรให้เขาด้วยก็ดีนะครับไม่ใช่ให้เขาเก็บเองนะฮะ
นั่งกินข้างนอกก็ได้ เออ
เดี๋ยวไปเจอกันที่ที่พักเลยแล้วกันนะครับ
เราจะไปยังไงดีกระโดดไหม
กระโดด
ไปไปโอเคไปหนึ่งสองสาม
หนึ่ง
ตอนนี้เราก็ถึงบ้านกันแล้วนะฮะก็บ้านพักก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องคาราโอเกะห้องส่วนกลางนะฮะไอ้จ็อกกี้ก็กำลังเปลี่ยนชุดแล้วก็มีไอ้เพิ่มไอ้ต้อม Big Bear Channel นะฮะกองชนกองกันอยู่เดี๋ยวจะพาไปดูให้ทั่วเลยเกเตอร์เกเตอร์นำนำคนดูไปนะฮะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านที่นี่หัวหินนะฮะสปายโฮม
อ่า
สปายโฮมชื่อที่พักอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนเป็นที่พักสปายสปายโฮมนะครับก็เพิ่งมาถึงตะกี้นี้เราก็เข้ามาเคลียร์อะไรเรียบร้อยเสร็จแล้ว
อ่า อ่า ค่าที่พักเท่าไหร่
ค่าที่พัก สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ
สี่พันเก้าร้อย
รวม มัดจำตอนแรกอะไรเรียบร้อยตรงนี้นะครับเราก็มาห้องแรกที่ติดกับห้องพวกที่เล่นคาราโอเกะอะไรพวกนี้
เออ
คือทุกห้องต้องบอกก่อนทุกห้องก็คือติดสระว่ายน้ำหมดเลยนะคือออกมาก็คือสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำอ่ะตรงนี้เลยเดี๋ยวจะพาไปดูเลยอันนี้ก็เป็นห้องแรกมีแอร์มีอะไรพร้อมเฮ้ยห้องก็สวยสวยสวยดีนะ
ใช่ อันนี้อันนี้ อ่ะ มีแอร์ทุก ห้องกว้าง
เออแบบว่าเนี่ยดูในในภาพเนี่ยก็น่าจะกว้างอยู่นะเดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไปกันเลยนะครับเขาจะมีเอ่อกี่ห้องนะทั้งหมดอ่ะ
ห้องต่อ เราทั้งหมดห้าห้องแต่เราเปิดแค่สี่ห้อง
อ่า ห้องนี้ก็คือไม่ได้เปิดนะครับก็คือเขาจะล็อกไว้มันก็คือห้องที่ห้านั่นแหละที่ที่ไม่ได้เปิดไว้นะครับก็คืออันนี้ก็คือห้องน้ำและอันนี้เป็นอีกห้องหนึ่ง
ใช่ ห้องน้ำ อ่ะอีกห้องหนึ่งห้องไอ้เพิ่ม
นี่เป็นอีกห้องหนึ่งนะครับเป็นห้องของ Big Bear
Big Bear Channel
นี่ที่เหมือนเหมือน
Channel นะครับ
refresh แต่กูไม่ refresh มันได้เป็นเฟอร์นิเจอร์
อ่า
เหมือนกัน
อ่ะนอนเนี่ยนอนคนเดียวสองคนเนี่ยได้หมด
ใช่เหรอ
อ่าห้องนี้จะเป็นห้องเล็ก
มีห้องน้ำในตัวป่ะ
ไม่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 ห้องน้ำจะแยก
ไม่มีห้องน้ำจะรวมห้องน้ำจะมีทั้งหมดสามห้อง
โอเค ถ้าห้องนี้จะเข้าห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้นะฮะ
ใช่
ห้องน้ำอยู่ตรงนี้เดี๋ยวไปดูอีกห้องนึงก็คือห้องของเราห้องของเอ่อPAKDEE channel นะครับก็มีห้องน้ำในตัวนะครับเตียงอ่า
อ่า เราก็จะบอกใครฮะ
นี่ฮะ อ่าฮะเราจะได้มีห้องน้ำของตัวเองเพราะว่าเราขี้ใช้ได้อยู่ นะครับห้องน้ำก็กว้างกว้างขวางนะฮะดูดูเป็นกระแสไปอันนี้ไฟด้วยเนี่ย
เออ เปิดไป
นึกว่าฝักบัวนะฮะนี่เป็นไฟแล้วก็ น้ำใช้ได้ปกติเดี๋ยวเรามาดูที่ฉีดตูดดู แรงว่า
กลาง
เออกลางกลางกลางไม่แรงมาก โอเคแล้วก็มีเอ่อฝักบัว
ๆมี rain shower ด้วย
อ่ามีโอ้โหแบบยิงสุดยอดเลยนะ
อ่า
สายไหนที่สายไหน
เดี๋ยวค่อยลองเปิดแล้วกันเดี๋ยวเปียก
เออนะฮะก็ห้องนี้ก็มีห้องน้ำในตัวนะฮะ
เนี่ยไฟอันนี้ไฟเปิดให้ดูแล้ว
อ่าโอเคไฟเอออันนี้ที่ตรงนี้สวยอยู่แล้วก็นอนได้พึบเลย
เออเราก็จะนอนคนละเตียง
กี่คนก็นอนไปเถอะ อ่านอนกี่คนก็นอนไปเถอะนะครับก็เป็นอีกห้องหนึ่ง
อ่า
แล้วก็ข้างนอกเราไปดูว่าว่ามีอ๋อมีอีกห้อง
อ่ามีห้อง
มีอีกห้องหนึ่งตอนแรกจะไปดูอีกห้องโอเคนี่เป็น อีกห้องหนึ่งนะครับที่เออใช้ได้อันนี้แต่งสวย
อ่าห้องนี้ก็จะโทนฟ้าฟ้าออกผู้หญิงผู้หญิงนิดนึง
เป็น อ่าเป็นโทน อ่าโทนฟ้าใส่แต่ว่าทุกห้องเป็นอันนี้หมดเลยนะมาเวล
เออ
เจ้าของก็เป็นไอ้นี่หรอวะแฟนมาเวลวะก็จะมีห้องน้ำในตัวเหมือนกัน
เออ เออ
นะฮะแต่ก็เล็กกว่าห้องห้องห้องอ่าห้องไปที่อ่าเหียอยู่แล้วอันนี้เขานอนน้อยนะ
เล็กกว่าห้องเรา เออแล้วนอนเดียว
เออแล้วก็เหมือนเดิมนะครับมีนู่นมีนี่ปกติแต่ทุกห้องเหมือนจะมีตู้หมดเลยไหม
อ๋อมีห้องนี้ที่มีตู้แล้วก็ห้องเรา
อ่าโอเคมีห้องนี้กับห้องเมื่อกี้นะครับที่มีตู้แล้วก็
ที่เห็นนะที่จำ
แล้วก็อีกอีกที่หนึ่งไม่ใช่อีกที่หนึ่งก็คือข้างนอกนะครับเป็นสระว่ายน้ำอ่ะทุกคนน่าจะอยากดูสระว่ายน้ำก็ดูไปนะครับ
มีสไลเดอร์นะครับแล้วก็มี
เดี๋ยว ใช่
มีไอ
ถ้าทุกคนเห็นในในรูปเนี่ยสไลเดอร์เนี่ยอาจจะเล็ก
อ่า
ในรูปอาจยอมรับว่าเล็กแต่ว่าเอาจริงๆอะดูโหสระกว้างใหญ่นะครับก็มาพักกันได้นี่เป็นห้องเป็นบ้านที่ริมสุดเลยนะครับเดินเข้ามาตรงสุดแล้วก็ริมเลยมีตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวคือเรามาปาร์ตี้กัน
กว้างมากเลย อืม ริมตรงนี้
อ่าตรงนี้นิดหน่อยตรงนี้มีนี่ด้วยที่ล้างตัว
นี่ตรงนี้ ที่ล้างตัวสบู่สบู่
อ่ามีที่ล้างตัวตรงนี้นะครับแล้วใครปึ๊บปึ๊บแล้วก็ลงเล่นน้ำสไลเดอร์ได้เลยนะครับก็วันนี้เราก็มารีวิวที่สปายโฮมนะครับผมเฮ้ยแต่สุดยอดจริงนะที่ที่เรามาตั้งแต่ต้นคลิปนะเราไปไปไปมาตอนแรกคิดว่าตรงนี้จะโอ้โห
อ่า อ่า เออ อ่า
fail
อ่า
fail โหไม่โอเคนะครับก็ไปดูเอ๊ะมีครัวไหม
นี่ครัวมี
นี่ครับปกติมีหม้อหุงข้าว
อ่าก็จะเป็นครัวไทยตรงนี้
นะฮะ อ่าเป็นครัวไทยเป็นเตาแก๊ส
เตาแก๊ส
เตาแก๊สมีแก้วมีจานชามช้อนมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เนี่ยมีพวกนี้ทำ
อ่า อุปกรณ์ทำครัวทุกอย่าง
ล้างอาหารได้นะครับแล้วก็ก่อนเข้ามาเนี่ย
มีหม้อมีกระทะอยู่ข้างล่างนะฮะ
อ๋อมีข้างล่างอยู่ข้างล่างฮะ แล้วก็ก่อนเข้ามาเนี่ยเออเขาก็มีการสอบถามว่าจะเอาน้ำแข็งหรือเปล่าอ่าน้ำแข็งไม่ต้องไปซื้อมาจากข้างนอกนะครับก็เข้ามาแล้วก็สอบถามเขาได้เลยหรือว่าใครมาเนี่ยเขาจะโทรไปโทรไปเช็คก่อนแล้วว่าเอาน้ำแข็งหรือเปล่าแล้วก็มีถ่านเตาถ่านและเรียบร้อยนะครับก็โอเคเดี๋ยวคืนนี้ดูกันนะครับว่าเราจะปาร์ตี้กันยังไงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวน่าจะสนุกจัดไปพวกเราPAKDEE
น้ำแข็งไหมเออ อ่า
channel ไป
ไม่ได้เบรก
เฮ้ยตอนที่ผลักไอ้เหี้ยห่วงยางกูรู้สึกว่าตกลงน้ำนะแต่ไม่รู้ว่าอะไรมันทำไปเลย
ทำอะไรเตี้ย
โหโคตรมืดเลย
ถ้าร้อนกว่านั้นอร่อยมาก
อ่ะตอนนี้นะฮะก็ช่วงเย็นแล้วเราก็ซื้อกุ้งมา ซื้อ ไก่ซื้อหมูเนี่ยหมู ก็คือเอามาทำกินกันตอนเย็น นะฮะสไลเดอร์บอกเลยว่าแม่งโคตรแรงเราตอนนี้มืดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าถ้าเล่นเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู นะฮะแล้วก็ไอ้แกทำงานนะฮะ <laughs> ไม่เสร็จ
ง่วง ยังไงอยู่ในหน้าที่
โอเค อันเดี๋ยวเดี๋ยวดูแล้วกันว่าเดี๋ยวจะทำอะไรต่อนะครับเดี๋ยวตัดไปเท่านี้ก่อนแล้วกัน
นี่คือต้องรอให้มันแห้ง ใช่
แวบ
สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่สนามโกคาร์ทหัวหินนะครับไม่ได้ติดต่ออะไรเข้ามาแล้วก็เดินเดินเข้ามาเห็นเห็นคนเล่นเยอะเดี๋ยวดูข้างหลังได้ เห็นคนเล่นเยอะเดี๋ยวเราตอนนี้เราก็จะไปเล่นกันสามคนนะฮะกับไปตะกล้องแล้วก็เดี๋ยวตะกล้องเนี่ยดูดูชุดตะกล้อง
เออ นี่ผม นี่เดี๋ยวฉันไปชุดตะกล้อง
นะฮะอ๋อเราออกมาจากที่พักแล้ว
ใช่ออกมาแล้วออกมาแล้วดิ
เอาเอาเอาบอกยัง
ยังไม่ได้บอกเลย
โอเคเราออกมาจากที่พักแล้วนะครับเราก็มาเล่นอันนี้ขากลับนะครับผมก็
อ่า ขากลับแล้วก็เลยแวะเล่นนิดหน่อยตอนแรกว่าจะแวะไปหาดแต่คนมันเยอะ
ที่ อ่า เออแวะไปหาวันนี้คนเยอะมากนะวันนี้เป็นวันจันทร์นะครับแต่ก็มาแวะที่โกคาร์ทแทนนะเดี๋ยวไปดูว่าจะเล่นกันยังไง
ก็เลยไม่ไป เออ
ขับช้าจังวะ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะ
ขับช้ากว่าเพื่อนเลยนะเรา
ถึงก่อนนะเป็นไง
เป็นไง
ถึงก่อนนะ
เฮ้ยเฮ้ยจอดนู่น จอดนู่น จอดไม่ตรงล็อกไม่ไหว
โอเคเป็นไงสัมภาษณ์ดีกว่าเราเข้าโกคาร์ทกันเสร็จแล้วนะครับก็อันนี้กำลังจะเดินทางกลับที่บ้านกันถามความรู้สึกกันดีกว่าว่าแต่ละคนเป็นยังไงบ้างฮะ
เชี่ยขับครั้งแรกเว้ยคิดว่าสิบนาทีอ่ะมันมันสั้น
มันสั้น
แต่พอขับจริงๆเฮ้ยแม่งเหนื่อยว่ะมันลุ้นนะ โคตรมันเลยครั้งแรกอ่ะมันสนุกจริงๆอยากให้มาลองกันดูหลายๆคนนะ
ใช่
ก็คือเพื่อผมก็ไม่ค่อยตื่นเต้นแหละครับหมายเพราะผมไปเล่นทุกที่แล้วนะครับผมแต่ก็ขี่สนุกดีครับที่นี่เป็นโกคาร์ทหัวหินนะครับก็รอบหนึ่งห้าร้อยบาทสิบนาทีนะครับแต่ว่า
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
หนึ่งพันบาท
นะครับ
ก็คือ
แต่ว่าให้เป็นรอบ
นาทีพัก
อ่าให้เป็นอ่าประมาณนั้นสิบห้านาทีแล้วก็พักแล้วก็สิบห้านาทีอีกรอบหนึ่งให้พักสองรอบแต่ไม่ได้ขี่ครึ่งชั่วโมงโหจะปวดมือเลยอ่ะ
ปวดมือปวดมือบ้างนะ
ถ้าอย่างนั้นอ่ะก็เดี๋ยวลองลองมาเล่นดูได้ครับที่นี่สนุกมากครับบริการดีนะครับ
เออ
พี่เขาต้อนต้อนรับโอเคเลยดีเลยแหละใครเราก็ลองมาตรงนี้ได้นะครับได้ชิวๆ
เป็นการขับครั้งที่สองเองมั้งโกคาร์ทสำหรับโกคาร์ทนะรอบแรกคือไปขับกระจอกเลยอ่ะเด็กๆเลยความเร็วแม่งไม่ถึงยี่สิบอ่ะอันนี้เจอเครื่องใหญ่ขึ้นสนามกว้างขึ้นก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกมากเลยตอนแรกคิดว่าสิบนาทีห้าร้อยแม่งแพงมากคิดเหมือนกันเลยเฮ้ยสิบนาทีห้าร้อยแพงมากแต่พอมาลองจริงๆไอ้เหี้ยสิบนาทีห้าร้อยนี่คือโอเคแล้วแหละกำลังดีแล้วเหนื่อยด้วยสิบนาทีกูก็ล้าแล้วอ่ะแขนล้ามากเลยตัวลืมเอาขามาไม่งั้นก็จะยึดอีกจุดนึง กูลืมขอโทษนะฮะทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่ต่อไปเลยดีกว่านะเราจะแวะที่สุดท้ายแล้ว
ได้ที่สุดท้าย
ไป
บาย
อ่านะครับทริปนี้นะครับเราก็ได้จบทริปแล้วถึงบ้านแล้ว
อ่า กลับอ่า ถึงบ้านเรียบร้อย
ถึงเป็นเวลาประมาณห้าโมงเย็นใช่วะ
หกโมง
หกโมงเลยเออถึงประมาณหกโมงเย็นนะครับเพราะว่าแวะนู่นแวะนี่แวะปั๊มนะ
เออ ใช่แวะปั๊มแวะพักกันหน่อย
ซื้อของซื้อของอะไรให้เรียบร้อยนะครับ
เออ สนุกมาก
สนุกมากเลยนะหลังจากที่ได้ดูต้นคลิปที่เราเลือกที่พักกันไปตั้งแต่เดือนก่อน
เออโอ้โห ใช่เรานัดกันแบบเตรียมตัวกันนานมากแต่ก็ยังมีแบบผิดไปจากทริปที่เราตั้งไว้นิดนึงแต่เนื่องจากฝนฟ้าอากาศนะฮะ
ๆใช่ครับ อ่าเรื่องฝนฟ้าอากาศ อ่าเพราะว่า
มันเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้
อ่าแน่นอนอยู่แล้วคนที่จะไปทริปสมมติว่าอยากจะไปทริปตามเราถ้าดูแต่แรกก็น่าจะรู้แล้วเอออยากไปว่ะ
อ่า ตามเราก็ได้ อ่า ว่าเราไปไหนบ้างอ่า
อ่าอยากไปแบบที่ที่นี้ก็ลองลองดูได้นะครับลองแบบว่าทำไปทริปอะเนาะใครใครก็รู้ว่าถ้าชวนเพื่อนเพื่อนไม่ค่อยไป
ใช่ อืม อ่า
<laughs> เพื่อนไม่ค่อย
นัดนัดล่วงหน้ายาก
ยากยาก
ต้องแบบปุ๊บปั๊บทริปใช่ไหมเออ
ปึ๊บปั๊บไปได้เลยเพราะว่าอันนี้คือเราเอาบอกตรงๆคือเราวางแผนได้ดีได้ดีเลยทีเดียวนะเราดูไว้ทั้งหมดเลยนะครับเป็นเรื่องเวลาที่พักเวลาถึงที่หรืออะไรเงี้ย
ใช่ใช่แล้ว ใช่เวลา ใช่สถานที่ทุกอย่างมันอยู่ในกำหนดการที่เขียนไว้
อ่า ใช่อยู่ในกำหนดการหมดแล้ว
นะฮะเราควบคุมพยายามควบคุมให้มากที่สุด
ใช่ใช่ใช่ฮะก็
ที่ทริปกับทริปหัวหินนะ
เออกับที่หวย
<laughs> นึกก่อนแต่ต้องนึกก่อนเลย
ครับพวกเราก็อยากให้ทุกคนสนุกสนาน
ใช่ฮะ
ก็พยายามไปถ่ายมาไม่ว่ามันจะไม่ไม่สวยไม่อะไรก็ตามนะ
อ่าเหมือนได้ไปเที่ยวกับเราบางคนอยู่แต่บ้านไงเออก็อาจจะแบบเออเห็นเราไปเที่ยวแล้วอยากจะลองเที่ยวตามนะฮะ
อ่าอ่าช่วงโควิด อ่าช่วงนี้ก็ท่านเนี่ยถ้าลงคลิปไปเราก็อาจจะเริ่มเปิดไปเที่ยวกันหมดแล้วอ่า
อ่าน่าจะได้เปิดแล้ว
โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็น่าจะสนุกสนานอยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยครับช่วงโควิดนะครับ
โควิดอย่างนี้ฮะไปก็ยังพยายามควบคุมตัวเองรักษาตัวเองนะฮะก็พยายามป้องกันตามมาตรการของเรานะยุคใหม่
ก็ อ่า อ่าตามมาตรการของ
New Normal ของเรานะ
ใช่ครับผม
ความที่พวกเราฉีดวัคซีนกันสองเข็มเรียบร้อยนะฮะก็ทุกคนไม่ได้ไปในพื้นที่เสี่ยงเลย
ใช่
อ่าก็เลย
ป้องกันกันดีพอสมควร
ป้องกันกันดีพอสมควรนะ
อ่าวันนี้เราก็ขอให้ทุกคนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันนะครับ
สวัสดี ราตรีสวัสดิ์ครับ